สวัสดีครับ วันนี้เอาใจคอกาแฟกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ HARMONY ครับ เข้ามาถึงก็นั่งหน้าบาร์แล้วก็สั่งกาแฟก่อนเลยนะครับ ระหว่างรอกาแฟก็นั่งมองเขาชงกาแฟไปพลางๆนะครับ เพลินดีนะครับ ระหว่างรอ HARMONY ที่ผมมาวันนี้เป็นสาขาในอำเภอพานนะครับ ของจังหวัดเชียงรายนี่แหละครับ HARMONY เป็นอีกร้านหนึ่งของอำเภอพานนะครับ ที่คอกาแฟเขารู้กัน หากคุณมาตอนเที่ยงแล้วก็คุณได้รอคิวนานแน่นอนครับ เพราะว่าคนจะเยอะมากในเวลาเที่ยงนะครับ HARMONY ไม่ใช่แค่ร้านกาแฟนะครับ เป็นทั้งร้านอาหาร เป็นสถานที่พักผ่อนระหว่างรอไปทำงานในตอนบ่าย ที่นี่มีหลายมุมแล้วก็มีหลายโซนให้คุณเลือกพักผ่อน ไปจิบกาแฟ จิบเครื่องดื่มเบาๆ เพิ่มความสดชื่นให้กับตัวเองนะครับ HARMONY เปิดบริการในช่วงตอนกลางคืนด้วยนะครับ ในส่วนของกลางคืนก็จะเป็นบาร์นะครับ สำหรับใครที่ชอบนั่งดื่มและฟังเพลงเบาๆ ผมแนะนำให้มาที่นี่เลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับ สายคราฟต์เบียร์ไม่ควรพลาดเลยครับ มีทั้งคราฟต์เบียร์ไทยและคราฟต์เบียร์นอกให้คุณเลือกมากมายเลยนะครับ ในส่วนของไวน์ก็มีนะครับ สำหรับสายขนมนะครับ ผมจะบอกว่าที่ร้านมีขนมให้เลือกมากเลยนะครับ มีทั้งขนมเค้ก คุกกี้ ครัวซอง โหเยอะแยะเลยครับ ลองมาเลือกมาชิมดูที่ร้านครับ เป็นอีกหนึ่งร้านที่แนะนำนะครับ สำหรับสายดื่ม สายคาเฟ่ สายกิน ส่วนข้างหน้าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหน เดี๋ยวฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ